สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน ทุกคนมาดูวิธีเปลี่ยนซิปเสื้ออ่า ซิปถอดนะคะ อ่าเสื้อลายทหารแบบนี้นะ ไหมเป็นซิปถอดตัวนี้ เราจะล็อกอันนี้ออกก่อนเลยนะที่เขาล็อกไว้ที่เป็นรังดุมข้างล่างนะคะทุกคนนะ แล้วฝั่งนี้เราก็จะล็อกตรงกุ้นนี่ออกล็อกซิปออกเลยนะ แล้วเราก็ไปกุ้นใหม่ ฟันหักนะคะฟันเหล็กตัวนี้ รื้อออกเลย ก่อนรื้อนะคะถ้าใครจำร่องรอยไม่ได้ก็ใช้มาร์กติ๊กไว้นะคะทุกคนนะ จะได้เท่าๆกันนะคะ หรือช่างจะรื้อให้ดูฝั่งเดียวนะคะ รื้อแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวซ่อนอยู่ข้างล่างที่ตัวที่มีรังดุมตัวที่ล็อกซิปนะคะทั้งหมดนะ ทุกคนนะ เนี่ยรื้อแล้วจะเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็รื้อตัวซิป นี่นะเรารื้อล็อกของเขาออกแล้ว ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็ขีด เป็นเส้นตรง ของซิปไว้นะคะ ก็ล็อกซิปออก นะ เก็บที่ได้ให้เรียบร้อยตัวซิปเก่าแล้วก็ทิ้งไปนะคะ ออกมาแบบนี้ ก็วาง ใส่ซิป เอาตัวชิ้นงานข้างบน ตลบเข้าไปข้างล่างนะคะเราจะไม่เย็บทับนะ ตัวนี้ แล้วก็วางตามมาร์คที่เรา ขีดไว้เลยนะ คว่ำหัวซิปลงนะคะทุกคน คว่ำนะฝั่งนี้คว่ำคว่ำลงคว่ำหัวซิปลง ซิปซ่อนที่เราซื้อมาตามไซส์ที่เราจะเปลี่ยนนะคะทุกคนนะคว่ำลง นี่ตรงที่เรา mark ถ้าเรา mark ไว้ก็ง่ายนะคะทุกคนเนาะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันไม่ตรง อ่าเย็บล็อกแรกรอบสองนะคะทุกคนตัดหางซิปตัวที่เป็นแข็งๆออกนะคะ ตัดออกแล้วก็ นี่ค่ะ ตัดตรงแข็งๆออกพับ เก็บ ดีๆนะคะทุกคนล็อกตรงข้างบนไว้ด้วย เขาเย็บมายังไงเราก็เย็บอย่างนั้นนะคะสองเส้นก็สองเส้นนะคะทุกคนนะ ล็อกหัวให้ดีๆ โอเคเก็บที่ได้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิม จับประกบล็อกช่างจะล็อกข้างบนเพราะว่าจะได้เห็นเส้นด้ายข้างบนนะคะโซ่ข้างบนแล้วก็ล็อกข้างบนค่ะ อ่ะล็อกให้เหมือนเดิมกับของเขาที่รื้อออก ก็จะล็อกสามจุดนะคะทุกคน หัวกลางท้าย ที่เขาไม่เย็บยาวขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะเวลาเราใส่กระดุมท้ายกับเม็ดแรกเม็ดท้ายกับเม็ดแรกมันจะใส่ยากนะคะทุกคนนะเขาก็เลยเลือกล็อกแบบนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะทุกคน โอเคจะออกมาลักษณะนี้นะคะ นี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ช่าง รื้อแล้ว <laughs> รื้อแล้วนะคะทุกคนนะไม่ได้รื้อให้ดูนะ นี่นะซิปแล้วก็จะเปลี่ยน วางวางดูก่อน นี่กุนของเขาที่เรารื้อออกที่เขาวางกุนทับอ่าตรงอ่า ข้างซิปนะคะทุกคนนะ เราก็มาประกอบตัว ประกอบอ่า ตัวกุ้นตัวทับซิปนี่ใส่กับตัวซิปก่อนนะคะทุกคนนะ เย็บล็อกไว้ก่อนพูดง่ายๆว่าเย็บเนาเย็บล็อกไว้ก่อนรอบแรก ไม่ชิดมากนะคะเท่ากับอาตีนผีที่เราเย็บได้เลยอันนี้ช่างใช้ตีนผีธรรมดานะคะไม่ได้เปลี่ยนซิปเลย ออกมาแบบนี้ แล้วก็มาประกบเสร็จตัวเสื้อเลย วางตาม mark ที่เราขีดไว้ทุกคน ตัวนี้หัวซิปอ่าฟันซิปหันขึ้นนะคะทุกคนหันขึ้นนะ ฝั่งนู้นจะเป็นคว่ำลงใช่ไหม ฝั่งนี้จะหันขึ้นนะคะ เย็บล็อกเข้าไปรอยเดิมเขาเย็บอ่าสองเส้นใช่ไหมเราเนามาแล้วรอบนึงไม่ต้องนับ <laughs> อันนี้เราก็จะเย็บสองเส้นเช่นกัน เนาะ อ่ะ ช่างจะเย็บเส้นขอบก่อนเป็นเส้นแรก ล็อกไว้แน่นๆนะคะ ล็อกหัวท้ายแล้วก็ เราเห็นไหมเขาจะมีเส้นที่สองล็อกอยู่นะแล้วก็ล็อกอีกรอบนึง ล็อกให้ตรงรอยที่เราเนาใส่กับซิปรอบแรกนะคะ จะได้ไม่ดูเหมือนหลายเส้นนะคะทุกคน นี่เลยเก็บความรายละเอียดอะไรของเราให้เรียบร้อยเก็บขี้ดุงขี้ได้ออกนะคะ งานเปลี่ยนซิป ก็ถ้าเป็นเสื้อทหารแบบนี้ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยวิธีเปลี่ยนซิปเสื้อลายทหารแบบนี้นะคะ ซิปถอดนะ